เอซีรี่ นะครับ ปั้มน้ำพร้อมชุดนอนนา ปั้มน้ำ DC brushless 12 โวลต์นะครับ 150 วัตต์ 1 นิ้วครับ ชุดนอนนาขนาด 500 วัตต์นะครับ pure sine wave นี่ครับแผงสามารถที่จะหมุนรับแดดได้ครับ เวลาแดดเปลี่ยนทิศ อันนี้เป็นมิเตอร์ บอกเปอร์เซ็นต์แบตนะครับ เพื่อผู้ใช้ดูง่ายเอาเป็นบอกเปอร์เซ็นต์แบตบอกเป็นโวลต์แล้วก็ เป็นก้อนนะครับ ไม่ใช้ก็ปิดนะครับ อินเวอร์เตอร์ 500 วัตต์ pure sine wave ของซูเออร์นะครับ charger ของซูเออร์ เบเกอร์ DC เบเกอร์ AC นะครับ คัทเอาท์สองทาง ฝั่งนี้เปิดไม้แบตนะครับ ฝั่งนี้เปิดเป็นแผงครับ ตัวนี้เป็น รีเลย์ควบคุม การทำงานของแบตเตอรี่ครับ เมื่อแบตเตอรี่ต่ำลงถึง 11.1 โวลต์โมดูลตัวนี้ จะสั่งงานให้รีเลย์ ตัดการทำงานทั้งระบบนะครับ เมื่อระบบตัดแล้วทำการชาร์จถึง 13.7 โวลต์ จะสั่งให้รีเลย์ตัวนี้จ่ายไฟทั้งระบบนะครับ ตัวนี้เป็นรีเลย์ซึ่งการสั่งงานรับการสั่งงานมาจาก flasher นะครับ flasher ครับ เมื่อแรงดันน้ำตันนะครับ เกิดแรงดันน้ำตันน้ำไม่ไหลสายยางพับ flasher จะสั่งงานมาที่รีเลย์ตัวนี้นะครับ ตัดการทำงานของปั๊มนะครับ เมื่อ น้ำไหลได้แรงดันผ่านไปได้ ก็จะสั่งเป็นการทำงานของปั๊มนะครับ เปิดแบตนะครับ ทุกครั้งต้องเปิดแบตก่อนนะครับ ก่อนจะใช้งานเปิดแบต เปิดแผงตามครับ ตัวนี้เปิดอินเวอร์เตอร์นะครับ เปิดไฟ 220 ออกสู่ปลั๊กนะครับ ไม่ใช้ก็ปิดครับผม เปิดปั๊มครับ ถ้าหยุดการทำงานก็คืออยู่ตรงกลางอย่างนี้นะครับ ถ้าดันไปฝั่งนี้ก็ไฟตรงจากพลังงานแสงอาทิตย์จากแผงนะครับ ถ้า วันไหนมีเมฆลอยอยู่บนท้องฟ้าครึ้มๆเยอะใช้ฝั่งแบตดีกว่านะครับส่วนมากจะใช้ฝั่งแบตดีกว่าเพราะว่าเวลา เมฆบังดวงอาทิตย์ มันจะเสถียรกว่ามอเตอร์จะเสถียรกว่าครับผม ครับ ผมต่อสายยางไป35 เมตรนะครับสายยาง เดี๋ยวไปดูแรงดันน้ำกันครับ ครับต่อมา35 เมตร ครับ เหมาะมากครับเหมาะสำหรับทำสวนขนาดกลางปลูกผัก ปลูกพริกผักสวนครัวครับพลังงานสะอาดพลังงานฟรี สายยางพับระบบจะตัดทันทีครับ ระบบจะตัดการทำงาน ของมอเตอร์ปั้มน้ำให้หยุด แต่ถ้าน้ำสามารถผ่านมาได้มอเตอร์ก็ทำงานเหมือนเดิม ครับ เอาสำหรับ รีวิวการใช้อินเวอร์เตอร์เดี๋ยวผมจะทำให้ดู จะรีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งการใช้ชุดนอนนานะครับในช่อง YouTube ช่างเอก nimsoontorn karnchang พลังงานเคลื่อนที่ครับพลังงานทดแทนเคลื่อนที่ ขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ